สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการเหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์นี้วันนี้เราก็ยังอยู่กับวันลุมพินีหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ จะแก้มันให้ได้นะ วันลุมพินีหนึ่งร้อย โดนไปพอสมควรนะครับอ่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันต่อนะครับคู่เอกนำรายการก็เหมือนเดิมนะนักรบแฟร์เทคกับพึ่งหลวงบ้านแลมบ้านะครับคู่รองก็โชคปีชาพีเคแสนชัยกับฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์คู่นี้ก็น่าสนใจนะเนี่ยคู่รองเนี่ยนะครับแต่วันนี้ วันนี้เรามาเอาคู่เอกภาคอินเตอร์กันก่อนนะครับจะเป็นการชกระหว่างอาห์วาด กอร์ดอนกับทางด้านเอมุยนะในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับ อาห์วาด กอร์ดอนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นน้องของทางด้านฮวนกอร์ดอนนะฮวนกอร์ดอนเนี่ยเป็นมวยที่ผมชอบคนหนึ่งอาวุธหนักแรงนะครับชกอยู่ในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นน้องชายเขานะก็ชกอยู่ใน อาร์ ดับเบิลยู เอส เหมือนกันยังไม่เคยมาชกในวันนะครับส่วนเอมุยเอมุยเป็นชาวเมียนมาเป็นมวยอึดถึกทนชกในวันมาสามไฟแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันเลยดีกว่านะ มาดูทางด้านอาห์วาดก่อนดีกว่าน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอาห์วาด กอร์ดอนนะ เอ๊ะมันไม่มีข้อมูลอะไรเลยวะเป็นชาวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไปดู สักครู่นะเดี๋ยวขอดูพี่ชายเขาก่อน อ่ะเดี๋ยวไปดูพี่ชายเขาก่อน อ่ะคิดว่าน่าจะเป็นพี่ชายเขานะ เออผมดูหน้าตามละไม้คล้ายกันนะเดี๋ยวลองดูดิเนี่ยหน้าตามละไม้คล้ายกันนะ เป็นชาวอิสราเอลมันคิดว่าน่าจะเป็นอิสราเอลเหมือนกันนะครับ อ่าเป็นชาวอิสราเอลนะสำหรับทางด้าน อาห์วาด กอร์ดอนนะครับก็ชกอยู่ในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะ อ่า สี่ไฟหลังสุดแล้วกัน สี่ไฟหลังสุดเนี่ยก็ชนะน็อกยกแรกมัจจุราชปอพงสว่างนะครับแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านหลิวไห่หยางลูกสวนนะแล้วก็ชนะน็อกยกที่สองซุปเปอร์เคสิทธิ์มนชัยนะไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สามมิลาดโชคดียิมนะครับ ทางด้าน อาห์วาดเนี่ยเป็นนักมวยอายุสิบเจ็ดปีเองนะคือดังมากเพราะว่า ไฟที่เขาชกมาเนี่ยเขาโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะมีศอกน่ากลัวนะครับแล้วก็มา เปิดตัวเนี่ยก็ชนะน็อกทางด้านมัจจุราชมาเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่ ถือว่า ฟอร์มดีเลยทีเดียวนะสำหรับทางด้านอาห์วาด กอร์ดอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ชกของเขากันบ้างนะทางด้านเอมุยนะครับเอมุยเนี่ยหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ปอนด์นะ หกสิบสามจุดหนึ่ง กิโลกรัม ส่วนสูง ห้าฟุตหกนิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนนะครับ เป็นชาวเมียนมา อายุ ยี่สิบสอง ปีซ้อมอยู่ท็อปวันนะครับ มาชกในรายการวันทั้งหมด สาม ไฟต์แล้วอย่างที่บอกนะ ไฟต์แรกก็ชนะน็อกยกที่สองนะครับ เลอิโตะทากาโซโนะนะครับ ส่วนไฟต์ที่สองเนี่ย แพ้คะแนนนะครับ แพ้คะแนนแบบเอกฉันท์ด้วยนะทางด้านโอมากินเต้ แต่ทางด้านโอมากินเต้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงส่วนสูงได้เปรียบด้วยวันนั้นนะครับ ไฟต์ล่าสุดนะครับก็ชนะน็อกยกที่สองมูกะนะ ไฟต์นี้ต้องบอกว่าพลิกล็อกอย่างมหาศาลเลยนะครับ สองนับกลับมาชนะน็อกเฉยเลยนะ อะไรก็ทำได้อยู่แล้วสำหรับนักชกเมียนมาหลายๆคนนะครับ เขา เป็นมวยอึดถึกทนน่ะมาจาก ระเวยระเวยนะครับ ก็ต่อยคาดเชือกอยู่แล้ว พวกนี้ไม่กลัวอยู่แล้วนะ นวมเล็กเปิดนิ้วนะครับ เอามาดูสถิติ อันนี้ก็เหมือนกันนะ นะเหมือนกับอันเมื่อกี้แหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเชิงลึกสักนิดนึงดีกว่านะครับ ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็จะมีอยู่ทางเอมุยคนเดียวนะ เพราะทางอาห์วาด กอร์ดอนเนี่ยยังไม่เคยมาชกในรายการวันนะครับ เอมุยก็มาชกในรายการวัน สามไฟต์ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ถ้าสถิติรวมก็ชนะยี่สิบแปดแพ้สองเสมอยี่สิบสามนะครับเขาแพ้แค่สองครั้งเองนะ อ่า ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนนะครับ มาดูสถิติการออกอาวุธสักนิดนึงนะ การออกอาวุธก็ถือว่า เอ่อพอที่จะแม่นอยู่พอสมควรแหละนะครับ แล้วก็การขยับเป้าบนล่างทำได้ดีนะ ขยับเป้าระหว่างลำตัวกับ บริเวณใบหน้าเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า เอมุยเนี่ยเป็นมวยหมัด ถือว่าเป็นมวยหมัดดีเลยของพม่าอีกคนนึง แต่จะต่างกับซูป้าเยจันนะซูป้าเยจันจะออกหมัดคล้ายๆมวยสากลเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่า เหมือนซะทีเดียวนะ คือถ้าเทียบกับมวยเมียนมาด้วยกันนะเขาจะออกหมัดสไตล์คล้ายๆมวยสากลมีหมัดชุดบ้างนะครับ ส่วนเอมุยไม่มีหมัดชุดไม่มีนะครับ เป็นหมัดเวียงเวียงเลยอย่างเดียวนะ แต่ออกได้หนักแรงทุกลูกเลย แล้วก็แรงไม่มีหมดนะครับสำหรับเอมุยออกหมัดได้คมนะครับ ถ้าเข้าเป้าเนี่ยมีสิทธิ์หล่นได้เลยนะสำหรับเอมุยนะ อาการป้องกันตัวทำได้ไม่ดีหรอกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ นักมวยละเวยเนี่ยส่วนใหญ่ป้องกันตัวไม่ดีนะ เพราะว่า ในการต่อสู้ของกติกาเขาเนี่ยเขาสามารถทิ้งตัวลงไปนอนได้นะครับ ไม่ผิดกติกาด้วย ต่อยต่อยอยู่เนี่ยสู้ไม่ได้ทิ้งตัวลงไปนอนเลยนะครับแล้วก็มาเหมือนเริ่มใหม่นะ มันก็เลยทำให้ระบบการป้องกันตัวของเขาเนี่ยไม่ดีนะครับ นักมวยพม่ามาแต่ละคนระบบป้องกันตัวไม่ดีเลยสักคนนะ แต่ว่า มีมีคนนึงมีตุยลินทัศน์ในระบบป้องกันตัวดีที่สุดนะครับ อ่าแล้วก็จะมีไอ้ ทุนมินอ่องมั้งแต่ทุนมินอ่องเนี่ยเขามามาซ้อมอยู่ลูกสวนเขาเป็น อ่า มาซ้อมอยู่ลูกสวนน่ะเขา น่าจะเป็นน้องของ อะไรวะพ่อค้าโรตีอ่ะอ่านั่นแหละ ก็คือสไตล์มวยเขาเลยจะกลายเป็นมวยไทยไปแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นละเวยดั้งเดิมมาเนี่ย อ่าป้องกันตัวดีสุดเนี่ยน่าจะเป็นตุยลินทัศน์นะส่วนใหญ่นอกนั้นมาไม่ดีเลยแต่อึดถึกทนมา มีอึดถึกทนเนี่ย มาเสริมมาเติมนะครับทำให้ อ่ามันมันไปด้วยกันได้นะ อ่ะทางด้านเอมุยนะครับก็อย่างที่บอกนะว่าเป็นมวยหมัด นะมีหมัดค่อนข้างน่ากลัวแล้วเวลาเขาโดนเนี่ยเขาโดนลงไปนอนลงไปอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีอาการ นะครับสำหรับทางด้านเอมุยนะ เดี๋ยวเรามาดู รูปมวยสักหน่อย นะครับ มันคาไว้หน้านี้ก็ได้ โอ้ยรำคาญลายจังเลย นะครับ อืม เมื่อวานก็ เว็บนะถ้าสมมติว่าของไทยเนี่ยล่มหมดนะครับเนี่ยแล้วก็มีปัญหาโอ้น่ารำคาญมาก นะ อ่ะ คู่นี้เนี่ยรูปมวยเนี่ยผมมองว่า ทางด้านฮาวาดเนี่ยเขาเป็นมวยฝีมือนะครับอาวุธสวยงามนะแล้วก็ออกได้ค่อนข้างคมอาวุธที่ดีของเขาเลยเนี่ยคือ ศอกนะครับศอกค่อนข้างคมวันเนี้ยชกกันเนี่ยเอมุยมีแผลแน่ๆแหละผมว่านะครับแต่ต้องอยู่ที่ว่าผมยังมองเห็นถึงความนิ่มของทางด้านฮาวาดอยู่นะคือฮาวาดเนี่ยมาชกในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส เนี่ยเขาไม่แพ้ใครนะครับเพราะว่านักมวยที่เขาเจอเนี่ยเกรดยังไม่ค่อยดีนะครับแต่ละคนเนี่ย เกรดขึ้นมาต่อยวันไม่ได้สักคนอ่ะที่ที่ฮาวาดชนะมานะครับฮาวาดเนี่ยเขาเป็นเขามีดีกรีนะ อ่ามีเหรียญทองแดงของ อิฟมา World Championship นะครับแล้วก็เหรียญทอง European มวยไทย นะแล้วก็เป็นแชมป์ อะไรวาโก World Champion อ่า สถิติการชกของเขาเนี่ยชนะหกแพ้ศูนย์เสมอศูนย์นะครับชนะรวดเลยเป็นนักชกฟอร์มดี Golden Boy เลยฉายาของเขานะครับแต่ว่า ส่วนตัวที่ผมเห็นนะวันที่เขาเจอซุปเปอร์เคซุปเปอร์เคก็ไม่ใช่ว่าจะจะดีอะไรนะแต่วันนั้นนะโดนซุปเปอร์เคบวกยังพอจะมีอาการนะเพียงแต่ว่าเขาฝีมือ เขาฝีมือดีกว่านะครับหาจังหวะดักทรงดักศอกได้ตลอดทำให้ซุปเปอร์เคเนี่ยก็แพ้น็อกไปวันนั้นนะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยนวมใหญ่โดนยังมีนิ่มนะครับส่วนทางด้านเอมุย เอมุยเนี่ย โดนต่อยหล่นไฟที่แล้วเนี่ย ลุกขึ้นมาแบบตุ๊กตาล้มลุกเลยนะแล้วก็เป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้วนะครับอาจจะมีจังหวะเผลอกัดกรามไม่ทันน่ะ โดนเข้าไปร่วงแต่ว่า เหมือนแบบยังไงอ่ะ คือพวกเนี้ยเวลามันโดนกรามใช่ไหมเรากัดไม่ทันอ่ะ จังหวะมันโยกเนี่ยสมองมันจะกระเทือน นะครับมันก็เลยทำให้มึนแต่ทีเนี้ยถ้ากลับกัดกรามทันเนี่ยกรามมันแข็งเนี่ย สมองมันไม่กระเทือนมากไง แต่อย่างทางเอมุยเนี่ยบางทีโดนต่อยกรามโยกเลยลุกขึ้นมามันเฉยผมไม่แน่ใจว่าไอ้ แหมกะโหลกเนี่ยเขาหนากว่าของคนไทยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคือโดนต่อยหล่นก็มีนะครับแต่ลุกขึ้นมาไม่เคยมีอาการนะสำหรับเอมุยนะครับ วันนี้มาชกกันในรูปแบบนวมเล็กเปิดนิ้วเนี่ยสามยก ผมมองว่า กรรมการในรายการนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะบี้นักมวยให้ชก นะครับแล้วมันมีกฎ ค่อนข้างเยอะนะที่จะเอาไว้จัดการกับนักมวยที่ไม่ค่อยเข้ากันนะ นะครับไม่ค่อย ออกอาวุธไม่ค่อยอะไรเงี้ยฉะนั้นสามยกที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นสามยกที่ออกอาวุธตลอดนะส่วนฮาวาดเนี่ยลองสังเกตดูได้เลยจากในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะ เขาชกเนี่ยสไตล์ทรงถอยทั้งนั้นนะครับกินเหลี่ยมกินทรงไปด้วยนะยังไม่เคยเจอแบบอึดถึกทนเดินเบียดเดินบี้แล้วไม่มีหมดไม่มีสิ้นยังไม่เคยเจอนะครับวันนี้มาเจอเอมุยผมมองว่าแรกๆอ่ะยกแรกเนี่ย ถ้าไม่มีการหล่นไม่มีการนับนะ ทางด้านฮาวาดน่าจะกิน นะครับส่วน ยกสองยกสามเนี่ยมันต้องดูที่ว่า ร่างกายมันจะหมดไหมยกสองเนี่ยเอมุยอาจจะตื้นขึ้นมาแล้วถ้าไม่ไปหลับซะก่อนนะหรือไม่ไปแพ้แตกแบบแตกยับยับนะ ยกสามรับรองว่าฮาวาดหมดแน่แล้วผมคิดว่าน่าจะจบที่ยกนี้นะครับอาจจะหมดนะเพราะว่ามวยทรงเนี้ย มวยทรงฝีมือทรงถอยเนี่ยถ้าโดนบทโดนบี้เรียบร้อยสลบหมดทุกคนนะครับคือมวยรายการวันเนี่ยทำไมอะนะมวยเข่ามันถึงได้ ได้ดูดีขึ้นมาได้ทั้งทั้งที่อาวุธเนี่ยหมัดเหมือนก็ไม่ค่อยหนึ่งเลย มวยเข่าแรงปลายใช่ไหมครับฉะนั้น ลูกอึดปอดเปิดใหญ่มันใหญ่กว่ามวยฝีมืออยู่แล้วนะฉะนั้นเวลามาชกในรายการวันเนี่ยโดนกรรมการบี้ให้ออกอาวุธออกอาวุธ นะจะเข้าไปกอดก็แป๊บเดียวแยกแล้วเดี๋ยวแม่งมาโดนตัดลำตัวอีกแล้วหายใจไม่ทันอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันก็เลยมวยฝีมือก็เลยเสร็จ นะแต่มวยแบบมวยบู๊มวยแรกๆมวยอะไรเงี้ย ก็จะมายืนโชว์ผลงานในรายการวันได้ฉะนั้นผมมองว่าในรายการวันเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือความอึดถึกทน อ่าและท่าทรหดที่ดีนะครับ อย่างอื่นเนี่ยเอามาเป็นรองก่อนเลย นะต่อให้คุณหมัดคมแค่ไหนคางคุณเปาะเนี่ย ต่อยเข้าไปสิบหมัดโดนหมัดเดียวหล่นเงี้ยเท่านั้นนะครับสังเกตนักมวยฝรั่งแต่ละคนเนี่ยโอ้โหหนึ่งสองเนี่ยโดนเตะล่อนทุกคนน่ะ พอยกสาม เราหมด ไปโดนหมัดเขาหมัดหนึ่งหล่นหลับเป็นอย่างนี้ประจำนะครับฉะนั้นวันนี้มวยทรงห้ายกที่เป็นสไตล์มวยฝีมือเนี่ย ผมดูว่าถ้าโดนบทเดินบี้เนี่ย มีสิทธิ์จะไม่รอดแต่ว่าอย่างนี้นะคู่นี้มันก็ไม่แน่เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮาวาดเนี่ยศอกดีมากนะเขาใช้ศอกได้ธรรมชาติและเอมุยชอบเดินหน้าเปิดหน้าลอยวันนี้ถ้าฮาวาดจะชนะนะ ชนะที่แพ้แตก นะครับเพราะว่าคงจะศอกแตกไปเลยอะนะแต่ว่าเอมุยคงไม่หลับหรอกนะหรือว่าอาจจะแตกเยอะจนจนกลัวแผลตัวเองอาจจะหลับได้อาจจะทิ้งตัวนอนไปได้ นะครับฉะนั้นเลทคู่นี้ ส่วนตัวผมเองผมยังชอบเอมุยนะแต่ว่าผมอยากให้ดูเลทก่อน นะคู่นี้เลทใครต่อ รองนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะแต่ส่วนตัวมอง เลทเนี่ย ผมก็ว่าทางด้านเอมุยมาเป็นรองอีกอะนะเพราะว่าทางมวยเมียนมาผมดูที่ผมชอบเข้าเนี่ยเพราะว่าเลทเขามาดีนะเขามาเป็นรองเยอะตลอดแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยคนไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า อาจจะเนื่องด้วยข้อค่ายการฟิตซ้อมความเชื่อถือมันอาจจะยังไม่ค่อยมีนะแล้วก็นักมวยพม่าเขาไม่ค่อยปฏิเสธคู่ชกเขาได้หมด นะครับฉะนั้นวันนี้เลทเนี่ยถ้ามาเป็นรองฝั่งไหน ให้ไปฝั่งนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าเรทเลทมาบี้บี้คู่ขี้กันเลยหรือแบบว่า เหมอเหมอมาเลยนะ ผมชอบไปทางเอมุยผมมองว่า ไอการที่จะฟันเอมุยให้มันหลับให้มันน็อกให้มันแตกยับจนสู้ไม่ได้มันมีเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าที่เอมุยจะต่อยหมัดเดียวแล้วทางด้านฮาวาดหลับนะครับฉะนั้นวันนี้อย่างนี้ถ้าเลทออกสูสีบี้บี้กันคู่ขี้เคี้ยวเคี้ยวกันเลยนะ ไปทางเอมุยนะครับแต่ถ้าเลท ทางฝั่งฮาวาดมาเป็นรองเยอะหรือใครมาเป็นรองเยอะนะครับ ใครต่อรองฝั่งตรงข้ามเลยนะครับรับรองว่าออกตัวได้แน่นอนนะสำหรับคู่นี้นะครับแต่ถ้าออกเลทมาเหม่อๆชอบเอมุยนะครับอ่า ก็จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะครับ วันหน้าเนี่ยมีคู่มวยดีๆเด็ดๆนะในรายการวันหรืออะไรก็แล้วแต่ผมจะเอานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ